สำหรับวันนี้ก็เมื่อเช้า เมื่อเช้าก็ได้ไป ติดตามโขลงช้างป่าห้วยปะคอกซึ่ง ก็มีชาวบ้านแจ้งมาว่ามีอยู่ เจ็ดแปดตัวบริเวณโขลงช้าง บ้านไร่นะครับก็ได้เข้าไปติดตามดูก็ไม่พบร่องรอยนะครับไม่พบร่องรอย ก็เลย กลับออกมา ตอนนี้ก็เวลาบ่ายสามโมง กว่านะ ก็เลยออกมาดูโขลงเก่าของประจำที่เคยดูกันเป็นประจำ ตอนนี้ไม่ทราบว่าช้าง เมื่อกี้ได้รับแจ้งจากหัวหน้าหน่วยอุทยานบ้านผาอ้นบอกว่ายังมีช้างอยู่ที่ ดงยางนาบ้านผาอ้นอีกหนึ่งจุด เพราะว่าวันนี้ก็มีช้างประมาณยี่สิบกว่าตัวเท่าที่เห็นอยู่ข้างหน้านะครับ จริงๆแล้วช้างชุดนี้เมื่อวันก่อนก็ เกือบห้าสิบตัว ที่ลงไปกินน้ำที่บ้านผาอ้น มันมีความจำเป็นที่จะต้องแยกโขลงออกจากกัน นะเพราะว่าแหล่งอาหารเนี่ยมันไม่พอกับจำนวนปริมาณช้าง ถ้าช้างเยอะๆเนี่ยมันแหล่งอาหารมันทรุดโทรมเร็ว คือเขากินแป๊บเดียวมันก็จะทรุดโทรม ด้วยการเหยียบการกระชากการดึงการย่ำ ต่างๆมันก็จะทำให้เกิดปัญหาทำให้ แหล่งอาหารไม่เพียงพอกับจำนวน ปริมาณประ, ประชากรของช้าง ก็มีความจำเป็นที่จะต้องแยก แยกออกจากกัน นะครับ ก็มาสังเกตดูนะครับของของเจ้างาเนี่ยจริงๆแล้วเจ้างาจะมีช้างตัวผู้ สิบกว่าตัวรวมทั้งตัวเองก็ประมาณสิบสองตัวเดินอยู่เป็นบริวารแต่วันนี้เนี่ย ไม่มีช้างตัวผู้เลยนะครับที่อยู่ในโขลง นอกจากช้างเล็กๆรุ่นๆแล้วก็ถ้าเป็นช้างใหญ่ก็จะเป็นช้างตัวเมียเกือบทั้งหมด คือทั้งหมดเลยไม่ใช่เกือบทั้งหมด ช้างใหญ่ก็จะเป็นตัวเมีย นอกนั้นก็จะ ก็จะมีเพียงเจ้างาเพียงตัวเดียว นี่ มันก็ไม่แตกต่างอะไรนะจากคน นะครับการการอยู่การ อะไรต่างๆ ถ้าจะเทียบก็นี่ก็ นู่นแหละครับสมัยเจงกิสข่านเตมูจิน พา ตะเวนล่าอาณาจักร นะคอย ยึดทุ่งหญ้า ตะเวนยึดทุ่งหญ้าเป็นอาณาจักร นี่เทียบกับท่านข่านเตมูจินเลย นะก็พูดไปเรื่อยเปื่อย ก็ ดูกันเพลินๆครับดูสนุกสนาน ดูเพื่อความสวยงาม ก็สังเกตดูเจ้างาก็เดินไปเดินมา รอบๆโขลงเดี๋ยวก็เดินไปไกลเดี๋ยวก็เดินกลับมาเดี๋ยวก็มาอยู่กลางโขง เป็นการสำรวจตรวจตา นี่คือ ช้างจ่าโขลงนะครับก็จะต้องใช้ลักษณะนิสัยอย่างนี้ เดินไปเดินมาสำรวจว่าบริวารตอนนี้เหลือเท่าไหร่ แต่ถ้ามีช้างเพศผู้อื่นเข้ามาปะปนในโขง เพื่อที่จะมาแย่งผสมพันธุ์ก็จะต้องมีการต่อสู้กัน นะเพื่อรักษาทรัพย์สมบัติของตนเองเอาไว้ นะไม่ให้ใครมาแย่งได้ นะก็พอๆกับคน นะก็มีความหวง ในสิ่งที่เป็นของตัวเหมือนกันนะครับ ส่วนช้างเพศเมียก็จะเลือก ตัวที่แข็งแรงกว่าตัวที่สามารถจะปกป้องคุ้มครองเขาได้ เขาก็จะเลือกที่จะ ตกลงใจกับ ช้างตัวนั้นว่าจะไปกับตัวไหนตัวไหน ตรงนี้ก็มันเป็นความพร้อมเพรียงใจกัน ทั้งสองฝ่าย นะครับดูในภาพมุมกว้างๆสวยงามนะครับทุ่งอย่างนี้ ก็เคยพา นักนิยมช้างมาดูกันหลายครั้งณทุ่งแห่งนี้ เพราะว่าเป็นทำเลที่ สวยงามแล้วก็ปลอดภัย ตรงนี้เราก็ยังสามารถที่จะลงไปได้อีก จากจุดนี้ไปยัง จุดที่ช้างยืนอยู่ก็ อยู่ในราวประมาณห้าสิบเมตร ก็ถือว่าอยู่ในระยะที่ปลอดภัยแล้วช้างก็มองไม่เห็นเรานะเพราะสายตาของช้างช่วงกลางวันเนี่ยไม่ดี นะเขาจะมองไม่เห็น แล้วก็ไม่ได้กลิ่นเนื่องจากว่าเราอยู่บนเนิน นะเขาอยู่ข้างล่างดังนั้นกลิ่นของเราก็จะ ข้ามหัวเข้าไป ถึงแม้จะมีลมพัดเขาก็จะไม่ได้กลิ่น แต่ถ้าเราลงไปอยู่เนินด้านล่าง ก็ เขาจะได้กลิ่นได้ ดังนั้นตรงนี้คือชัยภูมิที่ได้เปรียบ คือถึงแม้เราจะ เข้ามาตามลำพังเจอช้างอย่างนี้ถ้าไม่ตื่นตระหนกตกใจเราก็สามารถที่จะเอาตัวรอดได้ เพราะโดยปกติแล้วช้างเขาก็กลัวคนอยู่แล้วนะครับเห็นคนเขาก็จะหนี ถ้าไม่อยู่ในรัศมีที่ใกล้เกินไปนัก เขาก็จะใช้วิธีการหนีมากกว่าวิธีการที่จะจู่โจม แต่ถ้าการที่ช้างเข้าจู่โจม อ๋อนี่ร้องแล้วเพราะไหมครับ นี่คือสักครู่จะเดินแล้วนะครับ อันนี้คือส่งสัญญาณเตรียมพร้อมที่จะเดิน ใครอยู่ตรงไหนให้กลับมารวมกัน นะมารวมกันพร้อมที่จะเดินทาง นะก็จะกินต่ออีกสักระยะหนึ่งก่อนที่จะเดิน อันนี้คือลักษณะหนึ่ง ของการสื่อสารซึ่ง เสียงการสื่อสารของช้างเนี่ยมีหลายรูปแบบมีหลายลักษณะมีหลายเสียง ทีนี้เราก็ต้องพยายามสังเกต ว่าเขาใช้เสียงแบบไหนเวลารวมโขลงใช้เสียงแบบไหนเวลามีศัตรู ใช้เสียงแบบไหนเวลาเรียกกัน ใช้เสียงยังไงเวลาสื่อสารกัน เพราะเสียงของช้างนี่ค่อนข้างมี ผลต่อระบบประสาทของคนเป็นอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราอยู่ กึ่งกลางระหว่างการสื่อสารของช้างเนี่ยมันก็จะเกิด อาการ ปวดหัว วิงเวียนศีรษะ อันนี้เราจะพบกันบ่อยๆแต่ก็ไม่เป็นที่ยอมรับของคนทั่วไปเพราะว่า เขาไม่เชื่อในสิ่งที่เราพูด แต่เราก็พูดในประสบการณ์ที่เราเห็นประสบการณ์ที่เราเจอทุกวันทุกวัน อันนี้ก็ เป็นเรื่องของความเชื่อแล้วก็ไม่ว่ากัน ใครจะคิดยังไงก็แล้วแต่ มีเสียงกระรอกทักอยู่ด้านข้าง นั่นหมายความว่า ด้านข้างของเรายังมีช้างอยู่อีก นะครับเพราะว่ากระรอกนี่เป็นสัตว์อีกชนิดหนึ่งที่ชอบทักเวลาเจอสิ่งผิดปกติ นะ ก็ช่วยเราได้มากเวลากระรอกทักเนี่ย เราก็จะรู้ว่า มีสิ่งแปลกปลอมอยู่ด้านข้าง ด้านบนก็ยังมีนกเหยี่ยว นะครับไม่ทราบว่าเดี๋ยวจะเจอหรือเปล่าเดี๋ยวจะลองซูมดูนะครับเหยี่ยวที่บินอยู่ด้านบนของ โขลงช้างมันก็เป็นรูปแบบที่สวยงาม นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ ไม่เจอยังไม่เจอ หรือจะไม่เจอ มองด้วยตาปะอาเห็นแล้ว นี่ เหยี่ยวบินสำรวจอยู่ อุ้ยตามไม่เจอแล้วครับ ดูช้างดีกว่า